ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่ามีคอนเทนต์เรื่องใหม่แล้วลืมกันไป ลืมกันได้อย่างไรคะ จะลืมกันได้อย่างไร ไปดูกันค่ะ นกแสกเมื่อหลายปีก่อนกับแอดมินคู่ใจมาดามยิ้ม เธอเป็นใครไปดูกัน ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวชี้แจงนิดหนึ่ง มีหลายคนถามดิฉันว่ารู้จักเอ่อแอดมินในช่องของลาเต้ตอนเนี้ยที่ใช้เป็น วาย เอ็ม บี ที อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ลงท้ายด้วยเลขสิบห้าดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะเรียกเขาเป็นส่วนตัวว่าหนูยิ้มจำได้ว่าเคยมีแอดมินของลาเต้ตอนช่องเก่าเนี่ยใช้ชื่อเรียกกันว่ามาดามยิ้ม แล้วก็เคยมาออกคลิปด้วยกันด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปแล้วจ้ะ Come on. เมียน้อยให้ทายสูงเท่าไหร่อ่ะจำน้องให้ทายสูงเท่าไหร่
เท่าไหร่อะคะ โอ้โห โอ้โห
โอ้ ยบอกว่าหุ่นสวยเหมือนกันเลยอุตตะเราหน้าอกใหญ่กว่าค่ะเราหน้าอกใหญ่กว่า สูงร้อยเจ็ดสิบห้าอีกเกือบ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 ชอบอยู่หน้าปกนิตยสาร ให้ฟังเสียงนิดนึงฟังเสียงนิดนึง
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่แหละค่ะมาดามยิ้มสุดสวยของเรามือสังหารนะคะแอดมินของมาดามลาเต้แอดมินคู่ใจนะจ๊ะมาดามยิ้มบ๊ายบายแล้วนะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อยู่กับมาดามลาเต้ต่อ
อยู่ที่รถอยู่ที่รถ
อยู่ที่รถจ้ะเดี๋ยวมีอีกรอบเดี๋ยวมีอีกรอบ
ไหนอะ
เอาอะไรนี่ไงนี่ไง
เอาแค่สาม
ปิดแล้วอยู่อยู่นี่ป่ะเนี่ย
ที่วางไว้ตรงโซฟาตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตรงโซฟาตรงเนี้ย ยกหมอนที่ลูกยกหมอน
เห็นเลยอะเมื่อกี้
ไม่เห็น
เห็น
ไม่เขาไม่เห็นหรอก
ยกมาไหม
ลบก่อนได้ปะ
ได้เดี๋ยวตัดให้ตัดให้
ค่ะลาเต้ก็แนะนำเองนะคะแอดมินคู่ใจมาดามยิ้มวันนั้นเขามีการกินดื่มกินกันที่บ้านหลังหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยอยู่รวมๆกันตรงนั้นนั่นนะคะเราก็จะเห็นอาการน่าจะมีอาการมึนเมาอะไรพอสมควรแล้วมีคนอยู่หลายคนเขาหันกล้องไปทางจอทีวีแล้วก็ลาเต้ก็เต้นอยู่แล้วก็ผู้หญิงเสื้อขาวก็ออกมา แนะนำตัวลาเต้แนะนำว่าคือมาดามยิ้มนะคะส่วนคนที่ใช้อะไรเนี่ยแล้วฉันเรียกว่าหนูยิ้มลงท้ายด้วยเลขสิบห้าเนี่ยเขาเคยให้สติ๊กเกอร์ดิฉัน สติ๊กเกอร์ที่ให้จ่ายมาเป็นเงินดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่าแต่คนกลุ่มนี้เป็นคนที่เป็น ลูกเป็นอะไรที่ของคนพอมีฐานะนะคะคุณเห็นภาพท้ายๆไหมคะเขาเต้นกันอยู่เสร็จแล้ว มันมีคนที่ออกไป ข้างนอก แล้วพอเปิดประตูกลับเข้ามาแล้วมันเข้ามาในจอได้ยินเสียงไหมคะมาดามมาดาม ทุกคนก็เลยตื่นตระหนกตกใจและลาเต้ก็พยายามบอกว่าไม่เห็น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 จอมันก็ดับลง นี่แหละค่ะคนที่มันมีลับลมคมใน แล้วเฟอะฟะมันก็จะมีอะไรหลุดอย่างนี้ มาโดยตลอด คลิปพวกนี้โชคดีที่ดิฉันได้คืนจาก เฟซบุ๊ก ส่งคืนให้ ไปนั่งค้นนั่งหาแล้วก็เจอนี้ก็ยังนึกขำว่าวันนั้นทุกคนก็ฮือฮากันมาก อาการแบบมาดามมาดามมาดาม คือตกใจเลือหลาเลือหลาเพราะว่าไอ้คนที่เปิดเข้ามาก็ไม่คิดว่าจะมีกล้องส่องอยู่ไม่คิดว่าจะมี คนอื่นที่ออกมาหน้ากล้องจะใส่หน้ากากจะปกปิดตัวเองหมด แต่คนนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะมาโดนภาพอะไรตรงนี้ คนนี้ถ้าดิฉันจำไม่ผิดน่าจะเป็นทอมค่ะ แล้วก็มีความสัมพันธ์อะไรกันยังไงคือเขาอยู่ในแวดวงที่ เอ่อเคยรู้จักคบค้ากันขายประกันมา ขายเอ่อเกี่ยวกับเครื่อง อะไรพวกนี้มาดูเหมือนจะเป็นวงที่เคยอยู่ในวงการประกันรถยนต์อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะดิฉันหาข้อมูลเพิ่มกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว จำได้เราๆแบบนี้แต่จะให้เห็นว่าคนพวกนี้พยายามปกปิดตัวเองกลัวคนจะจับได้ แต่ก็โดนจนได้ค่ะ คราวก่อนศศิพรทาโทนโดน ดิฉันว่าคราวนี้ ลาเต้ไม่รอดค่ะ
ขอเสียงวัยรุ่นที่มากับเพื่อนไม่ได้มากับผัวหน่อยเลย เห็นนะ
ไม่เห็น
เห็นนี่เมื่อกี้
ไม่เห็นไม่
เตรียมตัว
ค่ะ เจาะชัดๆให้เห็นอาการตกใจ เหลียวเลิกลักปุ๊บ เพราะว่ามีคนเรียกมาดาม ลาเต้รีบบอกไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น หลายเสียงทุกคนบอกเห็นสิเห็นสิเห็นสิ มาดูกันชัดๆค่ะว่าเห็นไหมตกลงทุกคนเห็นนะคะมาดาม แล้วก็เห็นมาตั้งนานแล้วด้วย แต่อาจจะมีหลายคนที่เพิ่งจะมาได้เห็น แต่ก็เห็นนะคะ จริงๆไม่คิดว่าจะไปเจออันนี้นะคะ เพียงแต่จำได้ว่ามีการออกตัวมาดามยิ้มเอาไว้มาเต้นกันมาอะไรกัน หัวเราะกันคิกคักคิกคัก แล้วก็ได้เห็นคนนี้ เป็นทอมค่ะ ไม่ได้เป็นผู้ชายเขาอยู่ในกลุ่มกวนเดียวกัน แล้วก็ไปที่จันทบุรีที่ไปโดนรถคันขาวถูกยกไปนั่นแหละค่ะ บ้านที่ลาเต้แอบอ้างว่าเป็นบ้านท่านแม่นั่นแหละค่ะ ไปที่นั่น